สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ครูปิ่น ถ้าไม่ได้ออกมา แชร์ทุกๆคนในไลฟ์ล่าสุดของสมองเงินล้าน ที่ แม่ครูสิตาเพิ่งไลฟ์จบไปวันนี้ค่ะครูปิ่นมีความรู้สึกว่า อยากออกมาแบ่งปันทุกคน อยากให้ทุกคนตื่นเต้นไปกับครูปิ่นนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะสมองเงินล้านนะคะ Day 13 วันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่แบบว่าถ้าครูปิ่นไม่ได้ออกมาพูดนะคะ มันมีความรู้สึกว่านอนไม่หลับนะคะ อยากให้ทุกคนตื่นรู้นะคะ อยากให้ทุกคนก่อนที่จะนอนหลับในค่ำคืนนี้นะคะ ได้รับเรื่องราวสิ่งดีๆนี้นะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ ตื่นมาเป็นคนใหม่พร้อมกับความมั่งคั่งนะคะ ก็คือนะคะ สมองเงินล้าน Day 13 วันนี้นะคะ ที่แม่ครูสิตาพูดวันนี้นะคะ ครูปิ่นมี อยู่ 6 หัวข้อย่อยๆมาฝากทุกๆคนนะคะ ก็คือข้อ 1 นะคะ ไม่ว่าเราจะปรารถนาเงิน 1 บาทหรือ 1 ล้าน จักรวาลทำงานเท่ากันค่ะ นะคะ ไม่ว่าเราจะต้องการเงินนะคะ หรือว่าอยากได้เงินเนี่ยค่ะนะคะ 1 บาทหรือ 1 ล้าน จักรวาลทำงานเท่ากันค่ะ นะคะ อันนี้คือคีย์แพงมากๆเลยนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ สั่งเพราะเชื่อนะคะ อย่าสั่งเพราะอยากนะคะ ถ้าวันนี้เราเชื่อว่านะคะ เราจะเป็นผู้ที่มั่งคั่ง เราจะเป็นผู้ที่ร่ำรวยนะคะ เป้าหมายสูงสุดของเรานะคะ ที่เราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เราได้แน่นอนนะคะ สั่งเพราะเราเชื่อนะคะ เราอย่าใช้ความอยากนะคะ ถ้าเราอยากก็คือเราจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ <coughs> จิตที่อยากไม่มีวันได้ จิตที่ให้เจริญเจริญเจริญขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่มีจิตใจที่ให้นะคะ กฎจักรวาลทำงานผ่านการให้ค่ะ ครูปิ่นไม่แปลกใจเลยนะคะทำไมคนที่ ทำ TSW นะคะ หรือแม่ครูสิตาเนี่ยค่ะ ออกมาไลฟ์สดออกมาแบ่งปันนะคะ นั่นคือกฎจักรวาลทำงานผ่านการให้ค่ะ ให้ชีวิตให้แสงสว่างกับผู้คนนี่ค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงยิ่งอดนะคะ กฎจักรวาลบอกว่าใครออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆทำให้ผู้คนได้พบเจอกับแสงสว่างค่ะ นั่นนะคะ กฎจักรวาล จะมอบของขวัญรางวัลให้เรานะคะ กฎจักรวาลทำงานผ่านการให้นะคะ จักรวาลแห่งนี้จะให้ของขวัญกับคนที่รู้จักให้ก่อน ให้ด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะ ให้ด้วยจิตที่ต้องการ อยากให้คนที่พบเจอไลฟ์นี้ หรือว่าคนที่พบเจอแม่ครูสิตานะคะ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ข้อต่อไปข้อ3นะคะ ก่อนที่จะให้คนอื่นนะคะ ต้องรู้จักให้ตัวเองก่อนนะคะ ให้ความสุขกับตัวเองก่อนนะคะ พอให้ความสุขกับตัวเองก่อนแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้ครอบครัวนะคะ แล้วก็ให้คนรอบข้าง ให้คนทั่วโลกเลยนะคะ ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ให้ชีวิตนะคะ มันเป็นการทำบุญที่สุดประเสริฐมากๆเลยนะคะ จงให้ชีวิตนะคะ ให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ข้อ4นะคะ การที่เราออกมาแบ่งปันนะคะ จักรวาลไม่ต้องการความสมบูรณ์นะคะ คุณไม่ต้องไปซีเรียสว่าวันนี้คุณยังพูดไม่เป็น พูดไม่เก่ง อันนู้นไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ดี พูดไม่เป็น ออกสื่อไม่เป็น จักรวาลไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์นะคะ ขอแค่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ของการให้จริงๆ ขอแค่จิตใต้สำนึกของเรานะคะ มีความรู้สึกว่าเราต้องการให้จริงๆ แล้วเราทำแล้วเรามีความสุขนะคะ ข้อที่5สำคัญมากๆเลยนะคะ มหาเศรษฐีจะร่ำรวยสุดๆ เพราะเจอวิกฤตสุดๆในชีวิตเช่นกันนะคะ นั่นคือเรื่องเล่าค่ะ นั่นคือเรื่องเล่านะคะ เราสามารถเอามาแบ่งปันผู้คนได้นะคะ ไม่มีผู้ประสบความสำเร็จ คนใดนะคะ ที่ไม่เจอวิกฤตก่อนที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เพราะนั่นคือเรื่องเล่าที่ดีที่สุดนะคะ แล้วเราจงเอาเรื่องเล่าของเรานะคะ ออกมาแบ่งปันผู้คนนะคะ ให้ผู้คน อีกมากมายนะคะ ที่เขายังอยู่ในความทุกข์นะคะ ให้เขาลืมตาอ้าปากได้ ให้เขามีชีวิตที่ดีได้นะคะ อย่างครูปิ่นนี่นะคะ ก็คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เลี้ยง คนลูกชายคนเล็กนี่ค่ะ ตั้งแต่ พ่อเขานี่จากไปตั้งแต่ครูปิ่น อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยเนาะที่ครูปิ่นพูดออกสื่อนะคะ ซึ่งมีเพื่อนบางคนเท่านั้นนะคะ ที่รู้นะคะ พ่อของเด็กนี้ก็คือแยกทางกันตั้งแต่ครูปิ่นท้องได้2อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่นั้นมานะคะครูปิ่นก็เลี้ยงลูกชายคนเดียวณวันนี้ก็คือลูก2คนก็คืออยู่กับครูปิ่นทั้งคู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะคือเรื่องเล่าของครูปิ่นนะคะ ไม่มีผู้ประสบความสำเร็จคนใดนะคะ เศรษฐีคนใดนะคะ จะร่ำรวยโดยไม่เจอวิกฤตก่อนนะคะ วิกฤตตรงนั้นนะคะ คือเรื่องเล่าของเรานะคะ สุดท้ายนะคะ ข้อที่6นะคะ ก่อนจะมีเงินนะคะ เราต้องมีความสุขก่อนนะคะ อย่าทุกข์นะคะ เงินไม่ได้ชอบคนที่มีความทุกข์ เงินชอบความสุขนะคะ เงินชอบความสุขนะคะ แล้วก็การที่เราจะให้ใครนะคะ เหมือนกันหน้าที่ตรงนี้ก็คือการให้เงินนะคะ สมมุติว่าเราวันนี้นะคะ เราเจอคนเดือดร้อนนะคะ แล้วเขามายืมเงินเราเนี่ยค่ะ การที่เราให้เงินไปอะค่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า ใช้ไปมันก็หมดเนาะ แต่การให้ที่ดีที่สุดก็คือการให้สติปัญญาเขาค่ะ นะคะ ให้สติปัญญาเขา ให้เขาได้ลืมตาอ้าปากได้ด้วยตัวเองนะคะ ปัญญาตรงนี้นะคะก็คือการรู้จัก ใช้ชีวิตตนเป็นที่พึ่งแห่งตน รู้จักการเอาตัวรอดนะคะ เนี่ยค่ะคือการให้ที่สูงสุดนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ตื่นมาพรุ่งนี้ได้พบเจอกับชีวิตใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ